เอาแหวนแหวนโชว์ให้ดูหน่อยมีอะไรมั่งอยากเห็น
มันเหมือนกับว่า มันใช้เครื่องโหมดมันไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวมัน
อยากเห็น
ดาวน์โหลดข้อมูลไม่ไหวแล้ว
รวยไหม
เหลืองโอ้
หาเงินหาทอง
เดี๋ยวมันแฮงเดี๋ยวมันแฮงตอนนี้เริ่มเบอร์เหมือนกันแล้ว
ม่วงทองชัดเลยนะไม่ใช่เหลืองเลยนะเป็นทองนะสีออกมาเป็นทอ
อืม
<laughs> แล้วช่วงนี้นะ
ง
สวย
อย่าอะไรนะ shutdown ข้อมูลบางประการมันก็ดีเหมือนกันนะอย่าไปเก็บเยอะ
ใช้ดีทางไหนมั่งแสดงให้ดูหน่อยอยากเห็น
พรุ่งนี้เรากลับมา
พรุ่งนี้
ให้
อยากเห็นอยากเห็น
ปิดเครื่องบ้าง
พรุ่งเดินมากิน
ให้ปิดเครื่องบ้างอย่าไปเก็บอะไรเยอะเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเอง
ได้อยู่กับเขาเขาเป็นเจ้าของ เขา เขา
แหวนจ๋
บอกว่าให้พี่นิดช่วย
จะอ่อนไหวอ่อน
า
ถือก็ออกมาไม่เหมือนกันเนาะ
ลงมากเลยเจอนู่นเจอนี่
แหวนจ๋าทำให้เห็นหน่อยสิทำให้เห็นหน่อย
เนี่ยบอกเขาบอกให้เห็นว่ามีกี่สีบอกให้มีกี่สีก็
อยากเห็นอยากเห็นทั้งหมด
มันเยอะ
ออกมา
เลย
มันเยอะ
ขอเห็นทั้งหมดเลย
เยอะนะครับ ให้สบายสบายใจนะไปอธิษฐาน
สีฟ้าม่วง
มีฟ้ามี
ที่พระพรหมเอราวัณ
เหลืองส้ม
ม่วงมี
แล้วถ้ามีเวลาก็
แต่สีทองชัดจริง
ไปไหว้เทพเจ้า อุปถัมภ์ที่วัดทิพ
สีน้ำเงินขึ้นเยอะ
ๆไม่เหมือน
ยวารีวิหารตรงข้ามดิโอลด์สยามครับวัดจีน
ขนลุก
อืม
ใช่วัดทิพยวารีวิหารถ้าเกิดไปไหว้ตรงนี้จะช่วยในเรื่องการงาน
คนรู้ไหม อันนี้เห็นเป็นแสงออกออร่า
แต่ไปไหว้พระพรหมเอราวัณจะช่วยเรื่องความรักในปลายปีนี้
เดี๋ยวมันน้ำเงิน